น้ำอุ่นเปิดใจหลังได้ประกัน คิดถึงลันลาเบลเสมอ วอนครอบครัวเปิดใจค่ะ จากกรณีศาลอาญาธนบุรีในการให้คำพิพากษาคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลันลาเบล โดยมีคำพิพากษาให้นายรัชเดชหรือว่าน้ำอุ่นวงทบุตรจำเลยที่ 1 จำคุก 8 ปีในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนแก๊งปาร์ตี้มีความผิดฐานสนับสนุนกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำนวน 5 ปี 4 เดือน ต่อมาทั้งหมดก็ได้รับการประกันตัวแล้วค่ะโดยทางด้านของน้ำอุ่นนั้นก็ได้เปิดเผยหลังอนุญาตให้ประกันตัวว่าวันนี้ศาลได้ประกันตัวก็รู้สึกสบายใจและพร้อมต่อสู้คดีต่อไป ซึ่งหลังจากนี้ในส่วนของการอุทธรณ์คดีทนายความจะเป็นผู้ดำเนินการให้ทั้งหมด ซึ่งตลอด 1 ปีที่ผ่านมาตนยังทำบุญให้ลันลาเบลเสมอ และยังคิดถึงอยู่เสมอค่ะ ทั้งนี้ยังยืนยันในวันเกิดเหตุตนเองก็มึนเมา จึงไม่สามารถประเมินได้ว่าอาการของลันลาเบลเป็นอย่างไร ซึ่งหากจะตอบทราบว่ามีอาการผิดปกติหรือว่าอาจจะเสียชีวิตตนไม่มีทางพาขึ้นคอนโดมิเนียมแน่นอน ในทางกลับกันตนก็จะรีบพาส่งโรงพยาบาลทันที พร้อมกับกล่าวขอโทษครอบครัวลันลาเบลและที่ผ่านมาก็ไม่ได้ติดต่อเพราะเป็นคดีใหญ่และอยู่ในกระบวนการชั้นศาลส่วนหลังจากนี้ถ้าอยากให้ช่วยเหลืออะไรก็อยากให้เปิดใจและไม่อคติต่อกันค่ะ